ดีจ้า ยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋านะคะมื้อนี้ยายยังอยู่ในครัวคือเก่าค่ะ สิพามาเฮ็ดยำวุ้นเส้นกินค่ะพี่น้องเบิ่งเครื่องปรุงกันเด้อค่ะ นี่มะเขือเทศใหญ่นะคะ แล้วก็มีอันหอมหัวใหญ่หอมหัวหน่อยหอมแดงเฮานี่ล่ะค่ะก็มีผักชีมันแอบอยู่ข้างในนี่นะคะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำยำค่ะ น้ำยำนี่คือยายตำพริก ตำพริกแล้วก็ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ผงนัวนิดนึงค่ะไผมักอันแสบมักนัวก็ใส่หลายเนาะจ้ะนะคะ นี่ค่ะปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะน้ำยำเฮาปรุงเรียบร้อย อันนี้คือหัวกุ้งค่ะ หัวกุ้งที่ยายบ่ถิ่มนะคะ เอาไว้อันเฮ็ดกินพี่น้อง แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ หัวกุ้งรวนกับหมูสับเด้อค่ะมื้อนี้สิพามายำวุ้นเส้นกินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะวุ้นเส้นยายอยู่นี่ นี่คือวุ้นเส้นยายนะคะ ลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะนี่ คือเฮาลวกไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องลวกให้มันนั่นนานเกินไปเนาะจ้ะมันสิแบบว่าเส้นมันสิเละเกินไป มันจะบ่แซ่บลวกนิดนึงค่ะพี่น้อง ให้มันแบบว่าเหนียวนุ่มนะคะยายสิพายำวุ้นเส้นค่ะมื้อนี้ นี่หัวหอมยายก็ได้หอมใหญ่หอมหน่อยใส่เบิดสุหอมค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะขนาดบ่ทันได้ยำได้นี่ค่ะ นี่พระเอกของยาย ช่องของยายนี่มีพระเอกตลอดเด้อค่ะบ่ว่าสิถ่ายรูปบ่ว่าสิถ่ายคลิปหมาบ่ว่าสิถ่ายคลิปกับข้าวค่ะ มามาจ้ะมื้อนี้ยายสิพายำวุ้นเส้นกินพี่น้องจังตามมาเบิ่งจะว่าสิยำออกมาหน้าตาจังใดเนาะค่ะจ้าสิยำให้เบิ่งล่ะพี่น้อง นี่ใส่กะละมังเลยค่ะปุ่นกะละมังบักใหญ่ค่ะวุ้นเส้นนะคะยายก็สิเอาอันเครื่องลงไปค่ะเทลงไปหมดเลยค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาผักลงไปหัวหอมมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่มือนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่คะยำวุ้นเส้นยายนะคะโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหวานลงไปเลยค่ะ หวานลงไปนะคะ ขออนุญาตใส่มือนะคะหวานลงไปร่วมกันไปนี่ละจ้ะแล้วสุดท้ายก็สิตามด้วยน้ำยำค่ะ เปิดน้ำล้างมือก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำยำราดเข้าไปพี่น้องพูนะโอ้ย แต่แซ่บบ่คะคนบาดนี้คนคนพี่น้องพู้นนะ พู้นนะพู้นนะโอ้ยคลุกๆให้มันเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้มันก็แซ่บแล้วพี่น้องหน้าตามันพู้นนะ ยำโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่คะกะละมังยายแหมเดี๋ยวเด้อค่ะขออนุญาตเอายกขึ้นมานี่ก่อนมัน ไหลไปเรื่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะหน้าตามัน นี่ขนาดว่าเด็กคนค่ะได้พี่น้องนี่ราดลงไปนี่มันก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะพู้นนะนี่ค่ะหน้าตายำวุ้นเส้นยาย เดี๋ยวยายก็จะจัดใส่จานเป็นตาแซ่บบ่คะ ง่ายค่ะพี่น้องเพราะว่ายายชิมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่รสชาติมันนี่โอเคแล้วค่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะยายขอชิมแป๊บนึงเพื่อความชัวร์นะคะ ความชัวร์ของยาย ขอชิมค่ะนิดนึงโอ้ยเส้นยาวเหยียดเหนียวนุ่มเลยค่ะขอชิมกันนะคะ แซ่บจับพี่น้อง แซ่บความนัวทุกอย่างนะคือยายปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องใส่อีหยังเพิ่มเติม แซ่บแล้วค่ะ นี่ละค่ะยำวุ้นเส้นยาย มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่นี่ ยายสิบ่คลุกคนเข้ากันหลายค่ะเพราะว่าเส้นมันสิเละเนาะค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง เฮ็ดเพื่อความแซ่บความนัวเฮาเนาะปรุงทุกอย่างร่วมกัน ทุกอย่างเฮาปรุงมันก็แซ่บราดลงไปแล้วมันก็แซ่บค่ะนี่เฮาบ่ต้องคนหลายค่ะพี่น้องแค่สีสันนี่ก็โอ้ยกินขาดแล้วค่ะ มาเลยจ้าเด้อมากินยำวุ้นเส้นน้ำยายค่ะพี่น้องนะคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ